ก็ลูกค้าพี่ต่ายมาแล้วแต่ว่าของพี่เปิ้ลยังไม่มา
ค่ะลูกค้าพี่เปิ้ลตื่นสาย
ครับ พี่บัญชาเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวนั่งกินกาแฟ นั่งกินกาแฟรอแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วต่ายเตรียมธูปเตรียมอะไรเสร็จแล้วก็ได้คอยไปไหว้เจ้าที่
โอ้ยจะไปไหว้พร้อมกันใช่ไหม
ครับ จะไปไหว้พร้อมกันเนี่ยหมายถึงเนี่ยเดี๋ยวต่ายคือพาชุดของเรานี่แหละไปก่อน ครับแต่ว่าต่ายให้เซ็นเอกสารให้เสร็จก่อนเฉยๆ
จุดธูปแล้วแม่ไหว้ด้วยสิคะมันจะได้จุดธูปให้ ไหว้คนเดียวเนาะ
ไม่เราก็ไปกันทั้งหมดนี่แหละครับ อันนี้อันนี้ของ ลูกค้าเอามา
อันนี้ของลูกค้ามาลูกค้าจะไหว้ตายาย ของเราเตรียมไว้แล้ว ลูกค้าพี่เปิ้ลไปซื้อไก่อยู่
อันนี้ก็จะเจ็ดโมงเหมือนกันลูกค้าจะรับเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเหมือนกันค่ะไปซื้อไก่อยู่ค่ะนี่แปดโมงแล้ว ไม่แปดหกโมงถึงแปดโมงครึ่งเช้า
ได้ครับ ก็ไม่ซีเรียสจะเราพากันมาตั้งหลักรอนั่งรอ ติดยังจะพี่เปิ้ลจ๋าไปพี่เปิ้ลถือพาลูกค้าไปเลย
ติดแล้วจ้ะ เดี๋ยว ติดไหม
โอ้มา
ติดแล้วค่ะติดแล้ว
มาติดยัง มาขอความชัวร์สักอันเถอะมา
ติดแล้ว ติดแล้ว
นี่นี่มันจะมี
แต่มันก็ติดแล้ว มันติดแล้วแหละ แต่อันนี้ยังดำๆอยู่ มา
แป๊บหนึ่งนะพี่เปิ้ลผมไปเอาไฟแช็กผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต่ายเก็บรูปให้นะครับ นี่ไปครับเชิญเลยครับ แปดโมงยี่สิบเก้า เก้าดอกเก้าดอกไหว้ฝั่งนี้นะครับ ห้าดอกไหว้ฝั่งตายาย
ตาตาตา ตาไหว้ตายาย ตาไหว้ตายาย
อันนี้ก็จะเป็นพี่บัญชานะครับพี่บัญชาก็จะเป็นญาติกับพี่สุทิน
ทางไหนเก้าคะทางไหนเก้า
ฝั่งนี้เก้าครับ ฝั่งนี้ห้า ก็พี่สุทินก็จะแนะนำมาตลอด อันนี้ลูกค้าบอกว่าได้เลิก อ่าตั้งแต่หกโมงถึงแปดโมง ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็กลัวว่าลูกค้าจะมาหกโมงก็เลยมารอก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่ต่ายมาเช้าอยู่แล้ว ยิ่งปล่อยเสร็จเสร็จเช้าๆยิ่งดีเราจะได้ทำอย่างอื่นด้วย ชอบนะลูกค้ารับเลิกเช้าๆเนี่ย
ตาปักนี่เลยค่ะ แม่วางด้านนี้
พี่เปิ้ลจ๋าพี่เปิ้ลจ๋าพี่เปิ้ลพาลูกค้าไปรอที่หน้ารถ เดี๋ยวน้องต่ายเอากล้องอีกตัวหนึ่งตามไป แต่ว่าลูกค้าของพี่เปิ้ลยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาค่ะอาตาตาบอกตาบอกพระแม่ธรณี
อ๋อ
บอกตรงนี้ข้างๆก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ค่ะพระแม่ธรณีข้าง
เอาหามุมถ่ายไม่ถูกเลยทีนี้
ๆไปไหมต้องจุดใช่ไหมคะ กี่ดอกคะตา
อันนี้คือบอกพระแม่ธรณีนะครับ จะออกรถแล้วนะให้รวยๆเฮงๆ
ได้ไหมคะ
ตากระป๋องจุดมดละตาน่ะ
พี่เปิ้ลจ๋า
ตา ได้ค่ะพี่ต่าย
ตาดอกเดียว
ได้ไหมพี่เปิ้ล
ได้
อันนี้ก็คือจะเป็นพิธีของลูกค้านะครับก็คือจะมีการบอก พระแม่ธรณีก่อนก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะให้มีขวัญและกำลังใจเนาะ
แล้วขนาดลมก็ยังติดนะตา
โอ้สิบเก้าพอดีเลย
สิบเก้าพอดีเลย
คันหลังใช่ไหมคะคันต่อจากคัน
คันสีบอลใช่คันต่อจากคันของพี่เปิ้ลนะพี่เปิ้ลเดี๋ยวผมเอากล้องอีกตัวหนึ่งตามไป
แปดห้าไหม ที่ที่ป้ายแดง
ใช่ใช่ครับใช่
แปดห้า
ตาทำไมถึงสองดอก แล้วแล้วถ้าเป็นสิบหกดอก
ดูเลิกดูยามนะตาตาเป็นคนดู
เดี๋ยวเราไปที่หน้ารถ
ไปที่หน้ารถเลยเดี๋ยวพี่บัญชาตามตามพี่เปิ้ลไปนะครับ พี่เปิ้ลจ๋าเดี๋ยวไปเอากล้องก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเปิ้ลเอาดอกไม้
อือ เดี๋ยวไปยืนไหมเดี๋ยวไปต่ายถ่ายให้ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปให้ ยืนแยกกัน
ตายจะติดไหม เออแล้ว
นี่ตรงนี้เอ๊ะยืนยืนยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวา เดี๋ยวตรงนี้ครับเยอะมาตรงนี้นิดนึงของตาตาจ๋าตาเดี๋ยวขอโทษนะครับตาขยับถอยหลังนิดนึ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 งอีกนิดนึง อืม
มันไม่ใช่
อันนี้ขอโทษนะครับ อืม นิดนึงตานิดนึงจะอืมนั่นแหละ
อันนี้ใครถือกุญแจตาถือกุญแจ
ให้ตาถือกุญแจ
อ่าตาตา
เดี๋ยวไปต่ายรบกวนน้องมุกยืนเนี่ยประมาณตรงนี้ครับ อืมแหมสุดยอดละ
โอ้ใช่ว่าเขามาที่
อ่ะโอเค มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับฝั่งนี้ครับหนึ่งสองขออีกหนึ่งรูปนะครับหนึ่งสองรถใหม่ครับกดไลค์ครับยอดเยี่ยม กลับมองกล้องเลยมองกล้องเลย เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ อันนี้พี่เปิ้ลเอาพวงมาลัยให้ลูกค้าแล้วไง สุดยอดเลยจ้ะพี่พาจ๋าให้ลูกค้ายัง มาแล้วกุญแจมาแล้วมาแล้ว อืม อันนี้มีมะนาวไหม
ไม่เลยเร็ว
อันนี้พี่เปิ้ลเปิดเปิดรถให้แล้วคราวนี้ค่ะ อันนี้ตา ให้ตาให้ตาแขวนพวงมาลัยให้ด้วยให้ตาแขวนพวงมาลัย
ครับ แอดนี่ของใครของของ
อ่า
สองคนนี้ผมมาแล้ว
ของพี่บัญชาทะเบียนบ้านกับบัตรมีเหลือสักชุดไหมครับ
มีมีเหลือทะเบียนบ้าน
มีเหลือทะเบียนบ้าน
อย่างเดียว บัตรบัตรเดี๋ยวค่อยถ่ายเอา
ได้ครับ พอดีเมื่อกี้ฝ่ายทะเบียนแจ้งว่าไม่ได้จริงด้วย
ครับครับ
ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยจะสตาร์ทใช่ไหมครับ
ตาจะสตาร์ท
เออแต่ตาทำไง
สตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปในตัวรถครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องมีเสียบเข้าไปใช่ไหม
ไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบครับ
มีมีครับ
สตาร์ทก็ปกติเลยครับของพี่บัญชาเหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกแล้วกดตัวปุ่ม push start ตัวนี้ครับ
อันนี้หลักไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรเลย ไปถ่ายเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ต่ายนะ
นั่นแหละดับเครื่องแบบด้าน ตายดับเครื่องเหรอครับ ดับเครื่องตรงไหน
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนรถเก๋งที่เราขับแหละครับออโต้ก็คือเรา
ไม่ดับดับเครื่องเลย
อ๋อดับเครื่องก็ตรงนี้ครับกดเหมือนเดิมครับกดเหมือนเดิม
อ๋อ stop เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่าตาตาขึ้นไปให้
มาเข้าตาขึ้นมา
ตาขึ้นตาขึ้น
ตานั่งบนเลย
อ่า แปด
มาสองตาไปมือโซ่ของกู
อันนี้เป็นการขยับเอาเลิกก่อน
ได้แล้วค่ะได้แล้วได้
โอเคครับผมอย่างนั้นขยับไปข้างหน้าเลยก็ได้ครับแล้วก็เซ็นทะเบียนบ้านเสร็จแล้วก็เสร็จละ ลุงยามลุงยามเอาเอาไอ้นั่นออกกันเร็ว <laughs> ก็ระหว่างที่พี่ต่ายรอลูกค้าเอาเลิกนะครับ อันนี้ก็ส้ม เตรียมเอาไว้ลูกค้าแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรเอาไว้ลูกค้าเซ็น ส่วนคนนี้คนที่บอกว่าจะได้เลิกเจ็ดโมงเหมือนกัน <laughs> อันนี้แปดโมงครึ่งยังไม่มาเลย <laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้ามาใจเย็น ก็จะเป็นคันเขียวนะครับคันเขียวที่พี่ต่ายกับพี่เปิ้ลถ่ายคลิปไปเมื่อวาน เชฟตัวนี้ก็ใช้เครื่องตัวเดียวกับอีซูนะ เออเราอยู่ดีไปพาดพิงถึงกันทำไม
อืม
มาอย่างไงพี่เปิ้ลลูกค้าผม บอกให้ไปข้างหน้าเลย <laughs> ข้างหน้าหมายถึงว่าตรงรถทดสอบจอด <laughs> ก็ไปนู่นเลยหน้าออกถนนใหญ่นู่นเลย
แกออกแล้วแกก็กลับเข้ามา
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแกมา แล้วรถจอดไว้ตรงไหนครับ
ข้างห้านู่นเลย
ข้างหน้านู่นเลยโอเคครับ
ยังไม่รู้วิธีใช้เลยน่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวไต่ตามไปแนะนำให้
เดี๋ยวทำไง
เมียวเมียวเหลือกี่คัน ขอเจาะเอาเลยจ้าเมียว <laughs> ไปยกมาเลยจ้าเมียวจ๋า <laughs> ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง แป๊บนึง พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลลูกค้าพี่เปิ้ลมาแล้วหรือเปล่า อ่าโอเคครับหนึ่งสอง ครับอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง อ่า
คุณแม่ร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ปลอดภัยนะ
ครับไปได้ต่ายล้อส่งครับ
มันเป็นแบงค์ที่ระลึกที่ ค่ะเป็นเป็นขวัญถุง
ครับ
ขอบคุณนะคะนะคะ
ครับขอบคุณครับ ได้ <laughs> กล้องกล้องพี่เปิ้ลเอาไว้ไหนอะ เมียวเลิกกี่คัน
เดี๋ยวคันนั้นกำลังจะมา
มีอะไรพี่ช่วยไหม
คันนี้จ่ายตังค์ไปแล้ว
มีอะไรช่วยไหมไม่มีหรอกเนาะ
มีอยู่แกอยากได้ป้ายแดงแกไม่ยอมแต่ว่าเอามาโชว์ไม่ได้
ไปแดงมัน ไปไปแดงอ๋อ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนาทีนึง <laughs> เอาพี่เปิ้ลลูกค้าผมกลับไปขึ้นรถทำไมยังไม่ออกมาเลย
พี่เปิ้ลได้แบงค์แดงด้วย
เออ อันนี้มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้แต่งตัวหล่อมาก
แต่งตัวหล่อใช่พี่ชายยังแซวบอกว่าวันนี้แต่งตัวหล่อ
เอาแบบแบบนั้นน่ะดีแล้วแบบนั้นน่ะดีแล้ว คุณแม่คุณลูกเนี่ยยืนรอสดตั้งนาน ขอบคุณครับ ไปทำงานก่อนเด้อ